นะทุกคนเดี๋ยววันนี้ลีจะเอาขยะไปทิ้งเมื่อวานนี้ กวาดใบไม้ที่สนามหญ้าที่บ้าน ก็เดี๋ยวเอาไปทิ้งแล้วก็เลยไปซื้อกับข้าวด้วยค่ะ ลีเพิ่งไปทิ้งขยะเสร็จนะลีก็เลยแวะไปซื้อกับข้าว มา นี่นั่งรอ <laughs> นั่งรอแม่ทุกวันเลยลูกนะนั่งรอแม่ทุกวันเลยนี่ทำเป็นไม่มอง นี่ทุกคนวันนี้ลีจะทำ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอดจริงๆแล้วลีอยากทำข้าวมันไก่ธรรมดานะแต่ว่าเราไม่มีอ่าลีไม่มีเต้าเจี้ยวไว้ทำน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มเขาต้องใช้เต้าเจี้ยวใช่ไหมลีไปร้านเอเชีย ที่ในหมู่บ้านอ่ะ มันไม่มีเนาะสองร้านเลยขี้เกียจขับไปอีกครึ่งชั่วโมงไปอีกเมืองนึงแล้วก็แค่เต้าเจี้ยวขวดเดียวลีก็เลยเออขี้เกียจก็เลยเปลี่ยนมาทำอ่าข้าวมันไก่ทอดแฟนลีก็คงชอบชอบแบบทอดมากกว่าแบบธรรมดานี่ค่ะไก่ลีซื้อไก่มามันเป็นไก่ เป็นฟาร์มเนาะตัวหนึ่งนะคะทุกคนเก้าสิบเก้าโคนเก้าสิบเก้าโคนเนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่ร้อยตีซะร้อยโคนนะร้อยคูณสามจุดสามก็ประมาณสามร้อยเนาะสามร้อยกว่า เนี่ยตัวหนึ่งเลยซื้อมาเลยเป็นตัวเพราะว่าลีจะเอาโครงมันแล่เนื้อแล้วก็เอาโครงมันมาจิ้มไอ้อ่ามาทำน้ำซุป นี่ค่ะ ซื้อทั้งตัวมันก็คุ้มนะเพราะว่าเรากินไม่หมดหรอกเราก็เก็บเก็บเอาไว้อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะแช่ห้องฟรีซเอาไว้เนาะเอาไว้ทำเมนูอื่นด้วยครั้งแรกกับการแล่ไก่ <laughs> ครั้งแรกกับการแล่ไก่แต่ลีก็ดูใน YouTube แล้วแล้วก็ครั้งแรกกับการทำข้าวมันไก่นะก็ลีดูจาก YouTube เอานะทุกคน ดูซิว่า ใช่ไหมอะลีทำถูกไหมอะ เอาเขาบอกว่าให้ ให้ให้เอาตรงนี้ก่อนใช่ไหม มีดอะทุกคนมันไม่คม มีดมันไม่คมเนาะ นี่ ก็บอกว่าให้แล่เอา น่องก่อนใช่ไหม น่องอยู่ตรงไหนเนี่ย น่องใหญ่เออน่องมันอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะใช้ได้อยู่นะ นี่ ได้แล้ว หนึ่งชิ้น นี่ค่ะทุกคนลีจะเอาเนื้อ ติดเนื้อไว้นิดหน่อยลีก็จะ เอาต้มเลยต้มน้ำซุปแล่เนื้อมาแล้ว ก็ เก็บไว้ทำเมนูอื่นโอ้โหแบบน่าทอดมากเลยอะหนังไก่ นะเดี๋ยวลีจะต้มเลยค่ะ ลีหมักไก่ค่ะทุกคน หมักเนื้อไก่ทำตามที่ชอบนะลีใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็ พริกไทย น้ำซุปไก่น้ำซุปโครงไก่ค่ะทุกคนเขาบอกว่าให้ตักฟองออกเรื่อยๆไขมัน กระเทียมกับ กับขิงค่ะทุกคนเดี๋ยวลีจะเอาข้าวสาร ลงไป ผัดในกระทะ ก็ใส่ขิง ให้มันมีกลิ่นหอมนะ บางสูตรเขาก็ไม่ใส่นะทุกคน ลีก็ไม่รู้ว่าหั่นยังไงอ่ะ น้ำซุปที่เหลือนะทุกคนลีจะใส่แครอทเพิ่มลงไปเอาไว้กิน แกล้มกับ ข้าวมันไก่เนาะ แล้วก็นี่ค่ะเดือดปุดๆเลยกลิ่นหอมมากหอมขิงกับกระเทียมค่ะทุกคนน้ำ หุงข้าว ส่วนน้ำจิ้มลีไม่ได้ทำเองนะลีซื้อแบบขวดมา นี่เลยจ้า น้ำซุปร้อนๆทุกคนจริงๆถ้ามีหัวไชเท้าหรือหัวฟักหัวแฟงนะจะเยี่ยมเลยแต่ลีไม่มี ก็นี่เลยค่ะ ครั้งแรกกับการทำข้าวมันไก่ ข้าวอ่ะทุกคนลีว่ามันจางเกินไปลีใส่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะน้ำมันไม่ค่อยข้นเนาะ สีข้าวมันเลยแบบไม่ค่อยมันไม่ค่อยแบบเออเนาะไม่เหมือนข้าวมันไก่แล้วลีใส่น้ำเยอะไปอ่ะ แต่ก็โอเคค่ะแก้ขัด เสียอย่างเดียวข้าวมันไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่ถึงอะทุกคนเพราะว่ามันจางมากเลยลีใส่น้ำ อ่าใส่ข้าวเยอะแล้วก็ใส่น้ำน้ำมันไม่เข้มข้นอะน้ำต้มไก่อะ อืม เนี่ยเดี๋ยวลีมีเรื่องเล่าทุกคน ลีมีเรื่องเล่าเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวันก่อนลีไปทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนาะ ก็ มีคนฟิลิปปินส์แล้วก็ลีแล้วก็ คน North คน North สองสามคน แล้วก็จะมีช่วงเบรกอะเนาะ ช่วงเบรกพักเบรกเราก็จะนั่งในห้องพัก ห้องเอ่อเขาเรียกว่าห้องเรามีห้องห้อง ห้องส่วนตัวเขาเรียกห้องส่วนตัวห้องทำงานเออเวลาพักเบรกเราก็จะมากินข้าวด้วยกันมานั่งคุยกันสับสัพเพเหระแล้วลีก็คุยกับเพื่อนฟิลิปปินส์นะทุกคนลีคุยว่าโอ้ เป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อมากกัน คือมาอยู่ที่นี่ไม่มีอะไรเบื่อเท่ากับการ ทำกับข้าวให้สามีคือ คือน้องฟิลิปปินส์คนนี้เขาจะมีปัญหาเหมือนลีเลยคือแฟนเขาไม่กินอาหารฟิลิปปินส์ไม่ไม่ชอบอาหารเอเชีย อ่าเขาก็จะเหมือนแฟนลีนะ แฟนลีก็เหมือนกันแฟนลีจะไม่ค่อยชอบอาหารเอเชีย สักเท่าไหร่ โดยอาหารที่แบบ ลีเคยบอกไปแล้วเนาะอาหารแบบประเภทอ่า เดี๋ยวเรามาคุยเดี๋ยวลีขออนุญาตกินมันขาดตอนเนาะกินไปคุยไปเดี๋ยวจะไม่ได้อรรถรสกลัวเพื่อนๆเบื่อเดี๋ยวลีขออนุญาตไปกินก่อนแล้วมาคุยกันแบบเป็นกิจจลักษณะนะ มาคุยต่อทุกคนโอ้โหแบบอิ่มมากเลย <laughs> อิ่มแป้เลยอ่ะแบบโอ้โห คือกินแล้วอ่ะลีจะหิวส้มตำทันทีนะเสียดายน่าจะ ทำส้มตำด้วยมีมะละกออยู่หน่อยนึงแต่ก็โอเคแหละเนาะข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ อ่านะก็คุยต่อเรื่องที่บอกอ่าลีก็นั่งคุยกับ น้องฟิลิปปินส์เนาะคือแฟนต่างคนต่างไม่ชอบอ่าอาหารไทยสักเท่าไหร่อาหารเอเชียว่างั้นเถอะเขาเขาจะไม่ค่อยชอบรสเผ็ดหรืออะไรที่แบบเป็นพริกแกงกลิ่นเครื่องเทศอะไรเงี้ย ก็เบื่อเราก็นั่งคุยกันอะเนาะคุยกันแบบสัพเพเหระนั่งคุยโหเย็นนี้เธอจะทำอะไรดีอะไรเงี้ยเราก็เออลีก็บอกว่าโอ๊ยน่าเบื่อจังเลยอะทำต้องทำสองอย่างแล้วน้องคนฟิลิปปินส์ก็บอกว่าเออเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยฉันก็ต้องทำสองอย่างเพราะแฟนฉันก็ไม่ได้กินโอ้ฉันเบื่อเบื่อกลับไปเนี่ยนั่งคิดว่าจะทำอะไรดีแล้วมันมีเพื่อน <laughs> สองสามคนที่เป็นคน North เนาะคนนอร์เวย์เขาก็ เขาก็จะบอกเขาก็พูดแซวขึ้นมาว่าปล่อยเขาหากินเองสิให้ให้เขาหากินเองเขามีมือมีเท้า แต่ก็พูดแบบพูดเล่นพูดหัวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะอะไรเงี้ยลีก็บอกบอกไปว่าโอ้โหแฟนลีแบบทำทำอาหารไม่เป็น เขาก็เลยตอบกลับมาไม่ไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน ไม่เป็นก็ไม่ต้องกิน หรือไม่ก็ไปนู่นเข้าร้าน ร้านอ่า ร้านอาหาร หรือไม่ก็ซื้อไอ้พวกที่มันแช่แข็งเอาไว้ แล้วก็อุ่นกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แซวๆกันเล่นเนาะคนฟิลิปปินส์เขาก็มองหน้าลีก็หัวเราะเอออะไรเงี้ย แฟนเขาก็ทำอาหารไม่เป็น แฟนเขาคือทำอาหารไม่เป็นเหมือนกัน แฟนลีก็ทำไม่เป็น แฟนลีทำเป็นแบบประเภทเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำได้แต่แฮมเบอร์เกอร์ ส่วนอย่างอื่นทำไม่เป็น ซื้อค่ะซื้อถ้าลีไม่อยู่นี่คือเข้าร้านซื้อกินอะไรเงี้ย ลีก็แบบบ่นเนาะเขาก็เลยบอกเออ เราเออลีเคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเออเวลาลีเข้าบ่ายอะ ลีก็ต้องถ้าลีเข้าบ่ายเนี่ยก่อนมาทำงานเนี่ยบ่ายสามเนี่ยลีจะต้องทำอาหารอาหารให้แฟนลีก่อน ก่อนมาทำงานลีก็เคยพูดคุยกันอะไรเงี้ยแล้วคนนอร์เวย์อ่ะเพื่อนร่วมงานเขาก็ได้ยินเขาก็บอกว่าโหมีอย่างนี้ด้วยพูดแบบเล่นๆหัวหัวเธอจะทำทำไมเธอจะทำทำไมเขาก็หากินเองเขาก็ มีสมองมีมือมีเท้าอะไรเงี้ยเขาก็หากินเองเขาไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเขาผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ย ลีกับคนฟิลิปปินส์ก็เลยมองหน้ากันว่าโอ้โหก็คือเราก็มาคุยเนาะเออมันก็เนาะประเพณีคนเอเชียสาวเอเชียจะเป็นแบบนี้ คือมันเป็นโดยอัตโนมัตินะทุกคนอย่างลีอ่ะคือจริงๆอ่ะลีแฟนลีก็ไม่ได้บังคับให้ทำนะ อาอาหารเย็นหรือไม่ก็เวลา ก่อนลีไปทำงานเนี่ยแฟนลีก็บอกว่าเธอไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำกับข้าวให้ฉันก่อนเธอไปทำงานหรอกมันเหนื่อยแล้วก็เสียเวลาเปล่าๆซื้ออะไรที่แบบแช่แข็งไว้ให้ฉันก็ได้เดี๋ยวกลับมาฉันอุ่นกินเองแต่ความรู้สึกทุกคนเป็นไหมคือถ้าเป็นตัวเราอ่ะเราก็อยากกินกับข้าวกินอาหารที่แบบมันแบบร้อนมันแบบทำแบบสดๆใช่ไหมซื้อไอ้ประเภทที่แช่แข็งหรือในกล่องอ่ะถ้าเป็นที่เมืองไทยก็โอเคนะเซเว่นอะไรเงี้ยกับข้าวอร่อยแต่ที่นี่มันไม่มีอย่างนั้นนะทุกคนมันมีแบบประเภทของแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอามาอุ่นเอารสชาติมันไม่ได้เรื่องอ่ะ เราก็ เราทำไปโดยที่เขาไม่ได้บังคับนะทุกคนมันทำโดยอัตโนมัติคนเราคนไทยเนาะคนเอเชียนะซะส่วนใหญ่คือเรา ปลูกฝังให้ดูแลสามีเนาะ จริงๆอ่ะคนสมัยใหม่อ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ถ้าคนรุ่นรุ่นแบบ รุ่นลีห้าสิบหกสิบขึ้นไปแล้วอ่ะเขาก็อาจจะยังทำอยู่หรือไม่เด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ทำนะทุกคนเพราะว่า มันเหมือนเป็นหน้าที่โดยอัตโนมัติคือหุงหาอาหารให้สามีอะไรอย่างเงี้ยก็ลีทำลีก็เลยบอกกับคน <laughs> นอตเข้าไปนะว่าเออฉันสงสารเขาเขาก็ไม่ได้บังคับสามีฉันก็ไม่ได้บังคับให้ทำนะแต่ว่าแต่ว่าฉันทำเพราะว่ามันมันเป็นความรู้สึกคือ คือมันอัตโนมัติเนาะทุกคนเป็นไหมคือเราต้องทำให้เขาคือเอาเอาอกเอาใจดูแลเขาทั้งทั้งที่แบบเออแฟนอย่างแฟนลีอ่ะเขาต้องเข้าถ้านั่งรถไฟชั่วโมงกว่านะไปกลับก็สามชั่วโมงเข้าไปที่ออสโลเมืองหลวงเนาะเพราะเขาทำออฟฟิศอยู่ที่นั่น ถ้าวันไหนที่เข้าออฟฟิศเนี่ย เขาก็เดินทางกว่าจะกลับมาบางทีก็หกโมงเย็นทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยจะให้เขามายืนทำกับข้าวแล้วตอนเช้าหกโมงก็ต้องนั่งรถไฟไปทำงานต่อมันก็คิดว่าโอ้บางอย่างเนี่ยถ้าเราช่วยกันได้คือ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ อ่าเขาก็ดูแลเราดีเงินทองทุกอย่างของอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ปฏิบัติเราดีในส่วนนี้ในส่วนไหนที่เราจะช่วยเขาได้ทำให้เขามีความสุขได้คือบางอย่างที่เราช่วย ลดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยเขาแบ่งเบาภาระของเขาได้เราก็ควรที่จะทำเนาะคนไทยจะเป็นแบบนี้คนเอเชียจะเป็นแบบนี้แต่ผู้หญิงนอร์ทเนี่ยคนที่อยู่นอร์เวย์จะรู้เขาไม่สนใจเขาจะไม่ไม่แคร์นะทุกคนบางทีนอนบนโซฟาให้สามีทำกับข้าวให้กินกลับบ้านคือทุกอย่างเรียบร้อยอะไรเงี้ยคือเขาไม่แคร์เขาจะไม่ค่อยดูแลคือหากินเองตัวใครตัวมันคือคือเขาเป็นเขาเรียกว่าประเพณีเขาเป็นอย่างนั้นเองนะมันก็เลยทำให้แบบเออทำไมฝรั่งถึงชอบคนเอเชียเพราะว่าเราการอกเอาใจทุกคนก็รู้เนาะการเอาใจใส่การดูแลเอาใจใส่ของเราจะมีเยอะกว่าความที่เอาใจเขามาใส่ใจเราเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุมหยิมนะผัวเมียอะไรเงี้ยคนไทยเนี่ยคนเอเชียจะมีเยอะกว่าคนคนฝรั่งนะผู้หญิงฝรั่งจะเป็นคนที่แข็งกระด้างจะไม่ค่อยมีความเขาเรียกว่าอะไรล่ะนุ่มนวลนะเหมือนนะคุยค่ะคุยก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีมา <coughs> พูดคุยกันแล้วก็ข้าวมันไก่ อ่าถ้าถ้าให้คะแนนตัวเองนะทุกคนลีให้ประมาณหกเต็มสิบข้าวมันไก่ครั้งแรกที่ลีทำ ข้าวมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่อร่อยคือมันไม่ใช่ไม่อร่อยมันไม่มันเข้าไม่ถึงถึงน้ำเนาะมันไม่มันมันไม่ได้มีมันไม่มันมันเหมือนข้าวหุงธรรมดาแบบเจือจางมากเลยอ่ะก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะแก้ตัวใหม่ค่ะทุกคนก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกับลีคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ